สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม Okami J นะครับก็มาอยู่กับเกม Final Fantasy Tactics นะความเดิม EP ที่แล้วเราก็ได้ต่อสู้กับเอลโดมาคริสนะครับเราก็ได้ขโมยชุดเกนจิของเอลโดมาคริสมานั่นเอง แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่า บอกให้เรามาข้างล่างของปราสาท Limberry นะครับโอเค เรา ออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะครับว่าเจออะไร แบบนี้ดีกว่านะ น่าจะเป็นสุสานใต้ปราสาท Limberry นะครับ จริงๆด้วยนะ เอลโดยอมแพ้ซะเถอะนายไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้วล่ะ คืนเอลมามาให้ฉันเถอะนะ แกนี่โง่จังเลยนะเธอไม่ได้อยู่ที่ปราสาทนี้หรอกนะ มีเพียงแค่วิญญาณคนตายที่อยู่ที่นี่ โอ้โหมีวิญญาณของ มอนสเตอร์ด้วยนะ ชีวิตของแกจะจบลงที่สุสานแห่งนี้แล้วนะ โดยพลังแห่งลูกแก้ว แปลงร่าง ตัวอะไรเนี่ย ชื่อ Zarela นะครับ ฉันจะชำระหนี้แค้นครั้งนี้ทั้งหมดเลยแล้วนะ นี่คือมิเลโดนะครับผม มิเลโดบอกว่ามาคิสแกเป็นปีศาจสินะ หรือว่ามิเลโดจะมาช่วยเรา การปีศาจเอลโดมาคริสนะครับ โอเลนดูเดินก่อนเลยนะ ไอ้เจ้านี่ไม่น่าจะมีปัญหาขอดูก่อนนะครับว่าใครจะเดินเจ้านี่เดินเลยเหรอ แล้วไนนี่เดินไกลไหม เราจะเดินประมาณนี้นะครับ แล้วก็คงจะใช้เวท Lightning Stab แล้วกันน่าจะแรงสุดละมั้ง 6 4 Lightning Stab นะครับ ถ้าดูดเลือดล่ะ สู้ Lightning Stab ไม่ได้ นี่เลเวลขึ้นโชว์เลยนะ Angel of Death ฉายา ใช้อะไรน่ะ โอ้ย เอเกียสหลับไปแล้ว นึกว่าจะ teleport นะครับ แต่ก็บินไป มิเลโดบอกว่า นี่มันเป็นพลังของหินราศีสินะ ตอนนี้เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันพูดถูกน่ะ พี่ชายของเธออิสรูทน่ะ เขาตายเพราะว่าเขารู้ความจริง แล้วก็ต้องต่อสู้กับพวกเขาน่ะ มิเลโดบอก โอ้ my god นะครับผม แล้วพ่อของฉันวอร์เมฟก็รู้เรื่องนี้ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า วอร์เมฟ เธอเป็นลูกสาวของวอร์เมฟสินะ เหมือนกับอิสรูทเลย ร่างกายนั่นมันไม่เหมาะสมกับพวกเรา แต่พ่อของเธอก็เป็นแล้วนะ พ่อของฉันก็เป็นด้วยเหรอ ใช่แล้วล่ะ เขาไม่ได้เป็นพ่อของเธอนานแล้วล่ะนะ เขาตอนนี้น่ะเป็นสมาชิกของกลุ่มเลือดแห่งความมืดละ แต่มันไม่สำคัญแล้วแล้วนะตอนนี้ และก็แรมซ่า นายจะตายที่นี่แล้วนะ มิเลโดนะครับ เอ้า ไม่ทำอะไรเลยนะ ส่วนเราจะทำอย่างไรดี ฮานัท ดูก่อนนะ เจ้านี่เดินตาสองเลยเหรอ ใส่โกเลมก่อนละกันนะ แล้วก็หลบมุมตรงนี้ก่อน เพื่อป้องกัน damage กายภาพมากกว่านะครับ ใช้เวทใส่ Auto Potion เยี่ยมมากเลย เราก็จะไม่ต้องเสียเวลาเติมเลือดนะครับ โอ้ยลืมไปว่าเป็นปืนศักดิ์สิทธิ์ แอร์เกียส ยังไม่เป็นไรนะครับ หลบมุมนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่อยู่ใกล้กันดีกว่า อัศวินไนท์ทำยังไง เราจะรอ แรมซ่านะครับ ให้ใช้ skill คำนวณ ลงมาโจมตี ไม่ได้หรอก โอ้โห ได้ด้วยนะ อันนี้มันน่าจะเป็นเวทในการโจมตีนะครับ ไม่ใช่การโจมตีธรรมดา เอาไปอีก Lightning Step ส่วน เอเกียส ก็จะ เพิ่มความเร็วให้กับแรมซ่าก่อนละกัน ถอยมาประมาณนี้ดีกว่า ถ้าแรมซ่าได้เดินแล้วก็ น่าจะมีลุ้นนะครับ ที่จะใช้ skill ชุบชีวิต นั่นไงโดนแล้ว ยังติดเดสแตนนะครับ นายพูดนั่นเป็นความจริงเหรอ ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอก มิเลโด เรามาแก้แค้นให้อิสรุตกันเถอะ นี่ นี่เลยนะครับ โดนหมดเลยนะ เราจะใส่ skill อะไรดี ไม่ให้เคลื่อนไหวดีไหม เคลื่อนไหวไม่ได้กันหมดเลย สำหรับเจ้า มาคิสไม่เป็นไรนะครับ อัศวินไนท์ก็ไม่โดนเหรอ ติดไปหนึ่งนะ อาจจะเล่นแปลกๆไปก็ได้ มิเลโดช่วยมาฟัน monster นะครับ เอายัง ช่วยชีวิตขั้นหนึ่งนะ ไม่ตายนะ ขั้นสองนี่มัน10 turn ก่อน อย่างนั้นใช้ไฟดีกว่านะครับ มันแพ้ไฟ แบบนี้เลย จงออกมา อิฟลีฟ เผานะครับ เป็นไง ยังไม่ตายนะ ส่วน เจ้านั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวเข้ามาได้ ดูก่อนนะว่าใส่ของอะไรไหม ไม่ใส่นะ ยังคงโจมตีต่อละกัน 253 Lightning Step เจ้านี่มันเดินไม่ได้แต่ก็ยังใช้เวทได้นะครับ ช็อตทีเดียว เรามี auto potion ไม่ต้องกลัวนะ ขอแค่ ติด auto potion ก็ดีใจแล้วครับ เจ้านี่เลย อ๋อ ส่วนของ ฮอสเลอร์สามารถเดินได้อยู่นะ ขึ้นมาข้างบนนี้เลย มาแล้วครับ อัศวินไนท์ ยังไม่ทำอะไรดีแล้วล่ะ จะทำอะไรอีก ใช้เวทใส่เอเกลียสนะครับ เป็นเวทนอนหลับเหมือนเดิม แสดงว่าใช้โกเลมไปไม่ได้ผลเลยนะครับ เรียบร้อยนะ ยังไม่ตายเหรอ เดี๋ยวเราจะฮิวใส่มันเลยแล้วกัน มิเลโดถอยไปก่อนนะ อย่าเผลอกดผิดซะเลยเลย ฮิวใส่มันเลยนะ แย่แล้วล่ะ เราเข้าไปฟันไม่ถึงนะครับ กำจัดอัศวินไนท์นี่ก่อน คนนี้ก่อนละกัน นี่ เป็นไง โจมตีเราดีนะ หิวใส่ซะเลย ซ่าของเราก็จะ โอเคเลย เวทนี้โอเคนะ เราก็จะใส่แฮท เพิ่มความเร็วนั่นเอง เจ้านี่จะทำอะไร เดินเข้าไปโจมตีเอเกียสไหม โอ้โห ไม่เป็นไรนะ มีโกเลม นี่แหละ โกเลมใช้งานได้ตอนนี้นั่นเอง ยังคงยิงใส่โฮสเลอร์นะ เจ้า monster ตัวนี้ สบายมากนะ มี auto potion มียาแก้ไหมเนี่ย น่าจะใช้เจ้า ลูเมนดี้แก้ได้นะครับ นั่นไง อยู่ตรงนี้แหละ ไม่เป็นไร ถึงตา เอเกสของเรา โอ้โห ฟันมันไม่แรงเลยนะ หรือว่าจะใช้ skill เวท โอ้โห ใช้เวทนี้ใส่มันแรงมากนะครับ เอายังเดินไม่ได้เหรอ ลืมไปว่าเอเกียสเดินไม่ได้นะ ทันไหม ทันนะครับ เราก็จะใส่ shield ให้เอเกียสเพื่อป้องกันเวทของตัวเองนั่นเอง เอ้า โอเลนดูไปแล้วนะ ลืมไปนะครับว่าเดินไม่ได้ เดมิ เวทแห่งความมืด เราก็โดนน้อยลงนะครับ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่เชลนี่ต้องตายแน่นอนนะ เอเกียสของเรา เมเลโด ยังไม่ทำอะไรนะครับ เจ้านี้มันแพ้ฮิวไหม ไม่แพ้นะ เอาละ ถือโอกาสใช้เวทใส่มันเลยดีไหม ตัวที่5มันจะเดินแล้วนี่นา มันก็ยังนะครับ ไม่ทำอะไรดีกว่า ไม่โดนนะ <laughs> ฮ่าฮ่า มีโกเลมช่วย ตามไล่ล่าใช้เดมิเหมือนเดิมดีไหม เดินที่7มาตรงแม่น้ำตรงนี้เลย ฟอสเลอร์ก็จะ ไอ้เจ้านี่มันขวางมากนะ แบบนี้เลย ขนนกฟีนิกซ์ครับ มันแพ้ เดินมาประมาณนี้ เอ้า แรมซ่าก็ ไปกับเขาด้วย ดูก่อนนะว่า 1 2 3 4 4 ช่องนะครับ ตรงนี้ได้อยู่ ชุบชีวิตให้แรมซ่าก่อน เมเลโดล่ะ อย่าเข้ามาใกล้ดิ เดี๋ยวเจอเวท คำสาปของมันแน่นอน เดมิ ตายเรียบร้อยแล้วนะครับ เอลโดมาคริส เรียบร้อย ฮัชมอลอม จะขอโทษนะ ที่เหลือฝากด้วยล่ะ เรียบร้อยนะครับ กลายเป็นหินศักดิ์สิทธิ์เลย แล้ววิญญาณนี่ล่ะ ทำไมยืนมองอยู่นั่นน่ะ เอาหายไปแล้วนะ แรมซ่าจะลุกขึ้นมาไหม ไม่ลุกนะครับ โอเคนะ เรียบร้อย 29,400 กิล มิเลดูก็ มีหินศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ความลับที่ซ่อนอยู่ในหินนี้ ฉันไม่เคยฝันมาก่อนว่ามันอาจจะเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ แต่ฉันคิดแล้วนะว่ามันก็แค่หินประหลาดเท่านั้นแหละ ฉันไม่เคยคิดนะว่ากับพวกเขาน่ะ มันจะสร้างสิ่งปาฏิหาริย์ขึ้นน่ะ หรือว่าเขาไม่บอกเรื่องหินนี่ให้เธอกับอิสรูทฟัง แม้แต่วีกราฟก็ยังไม่รู้เลย จนกระทั่งเขาพบกับลูซิวี แม้กระทั่งแผนของนักบวชชั้นสูงที่ถูกชักใยโดยวอร์เมฟพ่อของเธอน่ะ อะไรกัน เขาอยู่เบื้องหลังเหรอ ฉันก็ไม่รู้แล้วนะ ถ้าเขาต้องการน่ะ เขาก็สามารถทำลายกองทัพทั้งหมด เหมือนกับที่ลีโอวาเนสน่ะ แต่พลังของพวกเขานั้นไม่ได้ใช้อย่างถูกต้อง มันจึงมีเหตุผลแน่ว่าทำไม บางทีพวกเขาก็ไม่สามารถใช้พลังที่ไม่ถูกต้องก็ได้นะ ตำนานของลูซิวีมันเป็นมอนสเตอร์ที่โหดร้าย ใช่แล้วล่ะ พวกเขาไม่เหมือนปีศาจที่อมตะเลยนะ ในตำนานที่ว่าไว้นะ ในตำนานน่ะมันก็พูดเกินจริงไป บางทีลูซิวีอาจจะเป็นมอนสเตอร์ตัวอื่นที่อยู่เบื้องหลัง ฉันก็หวังว่าแบบนั้นแล้วนะ ฉันจะเอาหินราศีนี้ให้นายนะ แล้วฉันขอไปด้วยแล้วนะ ฉันต้องการที่จะรู้ว่าพ่อของฉันทำไมถึงทำแบบนั้น ข้างๆ มีอะไรอยู่ข้างๆเหรอ ฉันต้องการรู้ว่าเขาทำไมต้องเก็บหินแคปริคอนไว้ตลอดเลยนะ แล้วก็ทำไมถึงให้หินกับลอร์ดดีเซอร์แด็กนะ ฉันต้องการรู้มากเลย หรือว่าจะได้ตัวของ มิเลโดมาด้วยนะครับ เอาเข้าปาร์ตี้เลย เราต้องเอาคนออก1คนนะครับว่า คนของเราเยอะเกินไป ก็เอาโคโจโบตัวนี้ออกแล้วกันเลเวล8โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ EP หน้าน่าจะไปที่นี่เลยนะครับ ปราสาทไอกรอสนะครับ ต้องติดตามชมกันให้ได้เลยนะ แล้วถ้าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปอัพ skill ก่อนละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบายครับ มันต้องแปลงร่างแน่นอน